สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 4 เมษายนนะคะ คุณได้เลเฟอร์กับหัวเขาได้ 8 ดาบกับหัว วันนี้นะคะต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณมีโอกาสที่จะน้อยใจคนรักหรือว่าผิดใจคนรักได้นะคะ แต่ก็จะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ แฟนคุณได้ไพ่8ดาบกับหัวถือว่าดีนะคะสิ่งที่ทำให้เขากลุ้มใจอย่างหนักนะคะ อะไรที่ทำให้เขาไม่สบายใจเนี่ย วันนี้จะสามารถแก้ไขได้คลี่คลายปัญหาต่างๆได้ ก็รวมถึงเรื่องความรักด้วย ถ้ามีอะไรที่ขัดแย้งกันน่ะ มองว่าเคลียร์กันได้นะคะ ในวันนี้เลย มีไพ่ Worth Waiting for แล้วก็ There's Something Better ก็จะสมกับที่รอคอยนะคะ คุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอนนะคะ สถานการณ์ต่างๆ จะดีขึ้นรอบๆตัวค่ะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสจะได้กลับไปเจอกับคนเก่าๆ ที่เคยพูดคุยกันมาก่อน หรือไม่ก็เป็นแฟนเก่านะคะ คราวนี้สามารถเคลียร์กันได้นะคะความสัมพันธ์เนี่ยสานต่อได้จะดีกว่าเดิมนะคะ